สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็ หลังจากที่ลงไปหาปู หาปูก็วันนี้นะครับ ก็วันนี้ว่างๆก็ นัดกับ เอฟ ซี นะครับพอดีจะลงไปหาหอยครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมนี่พร้อมอุปกรณ์นะครับ มีด นี่เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกันที่ชายหาดนะครับ ว่าวันนี้จะได้ หอยสักกี่ตัวโอเคไปรอทีมงานนะครับรอทีมงานลูกพี่นะครับกำลัง กินข้าวอยู่นะครับกินข้าวอยู่อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปสองคนนะครับวันนี้ กลับไปที่ชายหาดจากนี้ไปประมาณสัก สองกิโลนะครับ สองกิโลกว่าๆนะครับไปริมชายหาดคลองเตาะนะครับวันนี้ไม่ใช่ไปหาดใหญ่ โอเค ยังกันนะ กันกันนั้นได้ นั่นแหละ
ไม่จอ
ก็ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ก่อนจะถึงชายหาดเดี๋ยวเดินข้ามลูกคลองไปอีกนะครับท่านผู้ชมจะถึงชายหาดนะครับผ่านทุ่งมานะครับผ่านทุ่งผ่านผ่านหมู่บ้านหมู่เก้า บ้านปากคลองมานะครับ ก็ประมาณจากบ้านเราก็ประมาณสักสามกิโล เดี๋ยวตอนนี้ก็ผมก็อยู่ที่ จุดที่จอดรถนะครับเดี๋ยวจะเดินข้ามคลองไปอีกนะครับจะถึงริมชายหาดก็เจอที่ม่านตะกี้ก็มาหาหอยจักตีนนะครับเดี๋ยวเราสองคนจะไปหาหอยแครงโอเคเดี๋ยวมาคอยชมกันนะครับไป ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ริมชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็โอ้ชาวบ้านก็ลงไปหาหอยจักตีนนะครับเราจะไปหาหอยแครงจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม นี้มาหมายไม่นะครับ เอฟ ซี มาหมายหาดคลองเตาะที่เนี่ยครับ จุดนี้ที่พวกเรามาหาปูกันเมื่อคืนสองคืนที่ผ่านมาโอ้โหได้ ตัวได้สี่ห้าสิบตัวเลยครับท่านผู้ชมนี่ จุดนี้แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปหาอันนี้ตอนกลางวันเราไปหาหอยกันนะครับ เตือกโนเตียน ปู จุดนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า หอยแครงจุดนี้เราไม่เคยมานานเลยครับเป็นปีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้มาคอยลุ้นกันนะครับว่าจะมีหอยหรือไม่แต่มีนะครับท่านผู้ชมมีแต่ว่าไม่รู้จะเยอะไม่เยอะนะครับ รอแต่ก่อนก่อนมาเราก็หากันที่ หาดใหญ่นะครับหาดใหญ่อันนี้มาหาดคลองเตาะที่มาหาปูคลิปวันก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะหมานไม่หมาน ลุยป่ากันอีกแล้วนะครับ นี่หลันนี่เลยปูก็ดูนี่ พวกเราก็ เดินลงมาที่เคยเจอหอย หอยแครงอยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อแต่ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้จะ มีไม่มีนะครับ ก็ต้องคว้านหานะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่า มาถึงมาเจอเลยนะครับมันจะฝังดินอยู่นะครับต้องเอามีดนะครับ เอามีดกลางลงลึกๆนะครับ กวางกลางลงลึกๆ น้อย ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ชายหาดคลองเตาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่วันก่อนนะครับที่วันก่อนก็เราลงมาหาปู กับจุดนี้ครับท่านผู้ชมที่เคยได้ปูหลายตัวนะครับ โอ้โหได้สี่ห้าสิบตัวนะครับ แต่วันนี้มากลางวันนะครับ มาหาหอยแครงนะครับหอยแครงขูดหอยแครง ก็ตะกี้เจอตัวแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับต้องใช้มีดกลางลงลึกๆนะครับ นะครับกลางลงลึกๆไม่มาเท่านานนะครับแถวนี้ โอ้หาหอยในโพรงครับ หาหอยในโพรงครับ เอฟ ซี นี่ อยู่ในโพรงอ๋อล้วงต้องล้วงหานะครับนี่ ได้มาแล้วนะครับสามสี่ตัว ดู นี่ตัวเย็นไหมวะ โอ้ โอ้ ไม่ค่อยมีปูไม่ไม่ค่อยมีหอยเลยครับนี่เจอหอยเข็มนะครับ เอฟ ซี เจอหอยเข็มเกาะอยู่ที่ต้นไม้นะครับ มาหมายใหม่หมายนี้ไม่เคยมานานเลยครับ เอฟ ซี มาแต่ หมายหาดใหญ่หาดใหญ่แต่นี้หาดคลองเตาะนะครับก็ชาวบ้านก็ลงมาหา นะครับ หาหอยชักตีนก็อยู่ด้านนอกนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ ขอบน้ำนะครับ แต่เราก็ ตอนนี้อยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าปีปี้ ก็เดินหาหอยแครงครับ สักพักก็เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะครับเราขุดมาตั้งนานนะครับได้ก็ประมาณ โอ้ย ยี่สิบสามสิบตัวครับตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่นะครับสิ ภารกิจหาหอยนะครับวันนี้ ภารกิจหาหอยก็ เอฟ ซี คอมคอมเมนต์มานะครับว่าหาหอยเมื่อไหร่ก็วันนี้ก็ มาทำภารกิจให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ลงหาหอยที่ ชายหาดคลองเตาะนะครับนู่น ที่มันกำลังขูดอยู่นะครับแล้วก็ชาวบ้านก็เขาลง มาหาหอยชักตีนกันอยู่นะครับอยู่ขอบน้ำนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่หาดคลองเตาะนะครับคนละฝั่งกันกับที่ หาดใหญ่นะครับที่หาดใหญ่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยว คนละ ข้ามฝั่งไปนู้นหาดใหญ่ที่ผมเคยหาหอยแคลงยักษ์อยู่ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม คนละฝั่งกันเลยนะอันนี้คลองนะครับคลองเข้าปากคลองนะครับ ร่องเข้าปากคลองนะครับ ก็เราอยู่ฝั่งนี้นะครับเราอยู่ฝั่งนี้ วันนี้มาหมายหาดคลองเตาะที่จุดนี้ที่เคยได้ปูเมื่อคืนก่อนนะครับ นะครับชาวบ้านก็หาหอยกันอยู่นะครับ หาหอยชักตีนโอ้โหหลายคนนะครับ สี่ห้าสิบคนนะครับท่านผู้ชมนะครับกำลังลงทยอยลงกันมา โอ้เยอะมากครับ เยอะมากแต่เรามาหาหอยแคลงลิงสองคนนะครับ กับตำหาดวาหาดนะครับ นี่ นะครับเต็มที่ อยู่ลึกอยู่ใต้ โอ้โหอยู่ใต้รากไม้ครับอือหือว่าจะ โอ้ ขูดหอย สักพักนะครับเดี๋ยวลงไปหานะครับชาวบ้านก็กำลังหาหอยชักตีนอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูเผื่อจะเจอ โอเค จะมาหาหอยชักตีนกันนะครับอยู่ริมขอบน้ำนะครับ ริมขอบน้ำหอยชักตีนนะครับ ปลาหอยชักตีนช่วงนี้น้ำประมาณสิบสามค่ำน้ำจะลงนะครับ น้ำจะลงช่วงน้ำลงหอยชักตีนจะขึ้นนะครับ นะครับ เกินนะครับขี้เกียจลงไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปหาหอยแคลงต่อนะครับ หาหอยแคลงลิงต่อที่จุดที่มาตะกี้นะครับ เราถ้าลงไปคงไม่ได้หอยแน่นอนนะครับ แต่หอยแคลงนะครับพอได้ขูดนะครับท่านผู้ชม โอเค จุดนี้นะครับที่โอ้โห หวาดฟันเละแล้วครับหอยแคลงลิง ขูดไม่ไปไหนเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลยอยู่จุดนี้โอ้โห โอ้โหดูได้ใช้ได้แล้วครับเจฟซี่โอ้โห นี่นี่นี่ใช้ได้แล้ว โอ้โหนี่ครับ นี่ ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวไปขูดหอยก่อนต่อ โอ้โหหอยแคลงยักษ์ อืมโอ้ละวาด โอ้เรื่องไงบ้านี่โอ้โห
แรงแน่
โอ้โห หอยแคลงยักษ์ท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห นี่อือหือ
ดูออกมาออกมา
ตัวเดียวหมาโอ้ยสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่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 
ได้สดๆเลย้
โอ ย โอ้โห
ได้ได้อยากเหลา
ได้ยักษ์เล่าได้ยักษ์เล่า
ตอนนี้เหลาอยากของตอนนี้
อืม ลุ้นกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ได้เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี โอ้โหไม่พลาดไม่พลาด ไม่ย่อยมันของต้น นี่ โอ้ของต้นโอ้ของต้นเต่าบ่มเต่ากำมัดแล้วก็บ่มเต่าบ่มบ่ไม่ตีนไม่เป็นไร <laughs> ไร
เก๋เละ
หาหาตัวอีกตัวหนึ่งเผื่อเจอ อืมอืมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใจเออ
อืมอืมอืม หมานกันแล้วนะครับหมานแล้วนู่นอยู่ใกล้ๆกันเลย หมานกันแล้วเราสองคนก็มากันบ่อยนะครับนี่หาหอยไปแคลงลิงเอ้ยหาหอยแคลงลิงไปคั่ว ไปคั่วต้มตะไคร้นะครับ
ผมชอบกินว่าโอ้ยนุ่งก็ลืมผมชอบกินว่าจะกินก็ลืม
เออว่าด้วย ว่าอยากตีนใจแรง
มาละ
โน่
เป็นใจไม่หวานแต่
ใจตาย กับตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงแล้วครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมคลิปหน้านะครับคลิปหน้ามันๆนะครับ ล่าหอยแคลงยักษ์นะครับโอ้โหเจอแบบ อือนะครับจุลมุนวุ่นวายกันเลยนะครับท่านผู้ชมสองคนวาดโอ้โห เจอแบบหมายเดียวนะครับยี่สิบตัวเลยครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม ติดตามคอยชม คอยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ
ล้างเครื่องไม่ตั้ง แหววับเลยกัน อืมได้ ไป อืม นี่ขึ้นมาแล้วนะ